Bounce.
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ Isustone Studio วันนี้มาพร้อมกับ intro ใหม่และตอนใหม่ มีชื่อตอนว่า เมื่อสตีฟกลายเป็นสไปเดอร์แมนครับจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย Isustone Studio เฮ้ยเพนกวิน อืมเพนกวิน นายทำอะไรนั่นน่ะ อืม เอ๊ะ นี่อะไรเนี่ย เออ นักโทษเหรอ นักโทษ ปล่อยข้าออกไป โอ้ใจเย็นเพื่อนปล่อยข้าออกไป โอ้ใจเย็นใจเย็นอ๋อฉันต้องขอตัวไปก่อนแล้วก็ปล่อยกูเออได้ไปแล้วนะ เออ ต่อไปไป โอ้ลิง สวัสดีลิง เฮ้ยแจ๊กแจ๊กแจ๊กโอ้ลิง โอ้โหลิง โอ้นายมีเถาวัลย์เยอะแยะมากมายเลยนะเนี่ยแจ๊ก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 โอ้โห แล้วลิงร้องแจ๊กแจ๊กเหรอวะแจ๊กแจ๊กโอ้ใช่แล้ว เอออ๋อตัวนี้มีอะไรเนี่ย เออสไปเดอร์แมน โอ้ spider เฉยๆแล้วเนี่ย เออเขาไปไหนเนี่ย spider แมงมุม เฮ้เขาหายไปไหนนะ อืม เอ๊ะ ที่นี่ก็ไม่มีนี่ เออ ไปดูทางอื่นกันโอ้ นี่บล็อกเพชร โอ้ มาดูบล็อกต่างๆนี่สิ สุดยอดเลย อืม จุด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 โอ้ ดูนี่สิ นี่มันบล็อกที่กำเนิดจากน้ำบวกกันกับลาวานี่ โอ้ ไปดูตรงนั้น เยอะเอ้ยอ้าวเจ็บ ตัวอะไรกัดวะเนี่ย โอ้ย เจ็บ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  โอ้ย โอ้ปวด อืม แมงมุมมาไงวะเนี่ย อ่า ทุย อ่า ถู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  เออ เออ วันนี้ก็กลับบ้านนอนก่อนก็แล้วกัน เออ อ่า เช้าแล้วเหรอเนี่ย อืม อืม นี่มันห้องนอนเรานี่หว่า อืม โอ้ เฮ้ แว่นตาทำไมเบลอๆนะ เมื่อวานเรายังใส่มันไม่เบลอเลยนี่ เออ จริงสิ เมื่อวานเราถูกไอตัวแมงมุมกัดนี่ เอ้ยเจ๊เฮ้ย ฮะ เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย สุดยอดเลย เฮ้ย ยิ้ว เฮ้ย โอ้ย สุดยอด เฮ้ย จิ้ว วึบ โอ้โห เปิดประตูได้ด้วย สุดยอด เออ รู้สึกว่าจะจำได้ว่าในในห้องในห้องเสื้อผ้านี้เราเคยเก็บชุดไอ้อะไรอย่างนี้ไว้อยู่นะ อืม อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ เออ อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว อืม โอเค อ๋อ เรามาทดสอบกันดีกว่า เออ ก่อนอื่นต้องทดสอบการปีน เออ เอาละนะ เฮ้ย เออ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเราปีนได้เนี่ย เฮ้ย อึ๊บ อ่า เราอยู่บนตึกแล้วเหรอเนี่ย เป็นพลังที่สุดยอดมากเลย ขอลองใยหน่อยก็แล้วกันนะ เอาละ เฮ้ยจิ้ว โย่ ว้าว สุดยอดเลย ปิ้วยาฮู โอ้ย ตึกอะไรสูงขนาดนี้วะเนี่ย สุดยอด เอ้ย โอ้ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะลอง อืม ลงไปตรง ตรงนั้นนั่นน่ะ เหลืองๆนี่เฮ้ย เรา เอ้ย คาดว่าใยเราน่าจะแรงพอไหมนะ อ๋อ ใช่สิ ลืมตั้งชื่อ เราคือ Spidersteve นะ ไปแล้วโว้ย ยิว สุดยอดไปเลย โอ้โห ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์ แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมพากย์อะไรนะครับ หรือมี ถ้าอยากให้ผมพากย์อะไรนะครับ ส่งมาให้ผมได้นะครับ ที่ Facebook นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ของผมไว้ข้างล่างนะครับ อ่า รบกวนมีวิดีโอด้วยก็ดีนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
Bounce.